สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูนะครับการเล่นเสียงคำรามของเสือนะครับ แล้วก็ขุมสมบัติราชวงศ์ฉินนะครับ รายละเอียดเข้าไปดูกันในคลิปได้เลยนะครับ โอเคครับก็อีเวนต์นี้นะครับสำหรับผมตอนเป็นมือใหม่นะที่อีเวนต์นี้มันมาครั้งแรกซึ่งผมจำแทบไม่ได้แล้วนะ ผมอะเล่นไม่เป็นนะครับอ่าเล่นไม่เป็นอะไรเล่นไม่เป็นไอเนี้ยคือเล่นไม่เป็นนะครับที่ได้แผนที่นะครับแผนที่ได้จากตรงไหนนะเดี๋ยวเรามาอ่านตรงเสียงคำรามของเสือนี้ก่อนนะครับอีเวนท์ที่เราจะได้แผนที่นะทำภารกิจในช่วงอีเวนต์ให้เสร็จสิ้นเพื่อรับชิ้นส่วนนะครับแผนที่ขุมทรัพย์นะครับทำภารกิจให้เสร็จสิ้นครบทั้งแถวเพื่อปลดล็อกรางวัลแถวเพิ่มเติมนะครับปลดล็อกอ่ะ <laughs> ปลดล็อกรางวัลทั้งหมดในแถวเพื่อรับของตกแต่งนะครับ มันคืออะไรนะครับ ก็คือเอาเอากดรับเนี่ยรางวัลนี้นะครับมันจะได้ไอแผนที่นี้นะครับเป็นแบบสุ่มนะแล้วก็ถ้าได้ตามแถวเนี่ย หมายถึงว่าคุณดูนะมันจะมีเนี่ยไอไอรูปนี้นะครับก็คือทำหนึ่งสองสามสี่นะครับมันจะได้อันนี้อันนี้จะขึ้นมาหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามสี่มันจะขึ้นมาอีกหนึ่งเนี่ยฮะจนสิบนะครับสิบหมายถึงว่าเราทำครบทุกอันนะครับ มันเหมือนอะไร เอ็กซ์ โอ เนาะเออมันเหมือน เอ็กซ์ โอ คือเราทำไขว้เนี่ยให้มันให้มันได้ทุกอันเนี่ย เราถึงจะได้ไอ้ข้างบนสุดนะครับอ่าประมาณนี้นะครับทีนี้กิจกรรมอ่ะมันเป็นอะไรบ้างนะครับให้เรามากดดูนะครับเช่นอันนี้นะครับเล่นเกม สามวันนะครับก็จะได้ วงกลมนี้นะครับ ทำลายป้อมคนเถื่อนห้าแห่งก็จะได้อันนี้นะครับพอทำแล้วอ่ะมันก็จะเป็นไอชิ้นส่วนแบบนี้นะฮะเนี่ยมันจะได้แผนที่เห็นไหมอันนี้คือผมทำแล้วนะครับ ฝึกหน่วยรบขั้นสองหรือสูงกว่า หนึ่งพัน หน่วยเนี่ย ผมก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเก็บทรัพยากรทำเรียบร้อยแล้วมันก็จะได้อย่างนี้นะครับ รับของขวัญสมพันธ์นะครับ อ่าซื้อไอเทมสิบรายการนะครับ เก็บทรัพย์นะครับ อ่ารับของขวัญสมพันธ์นะครับ ซื้อไอเทมนะครับประมาณนี้แล้วคุณก็มาอ่านเอาเช่นเอาชนะคนเถื่อนนะครับ ฝึกหน่วยรบขั้นสอง ห้าพัน หน่วยนะครับ เอามาทำลายป้อมคนเถื่อนเอาชนะคนเถื่อนใช้ไอเทมความเร็ว เนี่ยทำทุกกิจนะครับที่มันอยู่ในนี้นะครับคุณจะได้ตรงนี้แล้วคุณก็จะได้ชิ้นส่วนแผนที่ด้วยทีนี้ ต่อมาเป็นเรื่องของแผนที่เนาะ วิธีการรับก็กดดูตรงนี้ก็ได้นะไอ้พวกกิจส่วนใหญ่ว่ามันเอาจากไหนเนี่ยก็คือเนี่ยเอาจากตรงนี้นะครับ อ่าเมื่อกี้ผมอธิบายแล้วเนาะอ่าขุมทรัพย์ราชวงศ์มันก็จะมีตรงนี้นะครับครับรวมชิ้นส่วนนะครับเจ็ดชิ้นแตกต่างกันนะครับเพื่อ เป็นแผนที่เดียวนะครับจะจะเผยตำแหน่งเครื่องหมายประหลาดไอ้เครื่องหมายนี้แหละเราต้องหาบนแผนที่นะมันจะโผล่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เพราะว่าผมรวมได้แล้วไงเออเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ แล้วก็หลังจากพบพื้นที่เครื่องหมายประหลาดคุณสามารถส่งหน่วยสอดแนม เราจะส่งหน่วยสอดแนมนะไปขุดนะครับ อ่า ไปขุดเราเราจะได้ของมานะครับ คุณสามารถดูตำแหน่งขุมทรัพย์ต่างๆนะครับ ที่ผู้ว่าคนอื่นค้นพบในแผนที่นะครับ อ่า สอดคล้องกับตำแหน่งดังกล่าวเท่านั้น สามารถรับ คือมันจะขึ้นชื่อนะครับ หมายถึงว่าไอ้ตำแหน่งขุมทรัพย์อะเราสามารถเห็นแล้วเราสามารถแชร์ในแชทโลกอะไรเงี้ยให้เพื่อนเราได้นะ เพราะว่า ของใครของมันมันจะขึ้นชื่อเดี๋ยวคุณจะเห็นเองนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่นะการล่าสมบัติจะเริ่มทันทีเมื่อคุณรวมแผนที่ ถ้าคุณหาขุมทรัพย์ นานเกินแปดชั่วโมงแต่ไม่พบการล่าสมบัติคุณจะล้มเหลว ก็คือพอกดรวมปุ๊บอะมันจะมีเวลาให้เราเนาะแปดชั่วโมงตามนี้นะ เดี๋ยวกดจริงไปดูอีกทีนะครับ แล้วแผนที่ขุมทรัพย์นะจะหายไป ถ้าเราไม่หาภายในแปดชั่วโมงนี้จะหายไป คือตอนผมเล่นแรกๆอะผมไม่รู้ไง มันก็เนี่ยกดแล้วก็หายไป ผมไม่รู้ไงว่ามันต้องหานะครับ อ่า รับชิ้นส่วนได้ที่เสียงคำรามของเสืออันนี้นะครับ ก็คืออีเวนต์นี้ วันนี้ก็เดี๋ยวมารวมกันนะครับ อืม รวมนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เรียบร้อยมันก็จะเผยขึ้นมานะครับ มันอยู่ส่วนล่างของแผนที่แมปนะครับ ไปล่าสัตว์ เดี๋ยวเรากดไปล่าสัตว์ มันอยู่ส่วนล่างนะครับ ให้เรามาดูที่แผนที่เรา เราก็มาอยู่ส่วนล่างเหมือนกันนะครับ ทีนี้เทคนิคนะครับ ส่วนใหญ่เราเราจะดูที่แมปนี้นะครับ แล้วเราดูที่สัน อะไรก็ได้นะครับ เช่นบ่อน้ำแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าสันภูเขาอย่างเงี้ย ที่มันคลับคล้ายคลับคากันนะครับ เราก็ให้ให้เราไปหาช่วงนั้นนะครับ อย่างอันนี้ แน่นอนนะครับ เป็นสันเขานะครับ อ่า เป็นสันเขานะ เดี๋ยวผมลองไล่ๆหาดูก่อนอ่า อย่างนี้น่าจะใช่นะครับ แล้วก็มีตรงนี้ มีอันใหญ่อันนี้ เห็นไหม คือตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็สันเขาที่ยาวๆนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราลองซูมเข้าไปดูนะครับ ว่ามันอยู่ไหมนะครับ อ่า นี่ ก็เป็นของผมนะครับ ชื่อผมเป็นเจ้าของนะครับ คนอื่นอาจจะมาเอาไม่ได้นะครับ อ่า มีเวลาแปดชั่วโมงจริงๆด้วยนะครับ สูงมากนะครับ อ่า แล้วเราก็ส่ง ตัวมาขุดนะครับ อืม ส่งตัวมาขุด ทีนี้ระยะเวลามันค่อนข้างจะไกลนะ เออ ไกลมากเลยนะ กี่นาทีนะ เก้านาทีนะครับ อ่า ระหว่างนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมอัปเดต Kingdom ผมนิดนึงแล้วกันนะ ระหว่างรอนะครับ เดี๋ยว อ่า ผมพูดอะไรเสร็จ เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะ ว่ามันได้ของรางวัลอะไรนะ อ่า หลักๆนะครับ เรา เราก็ทำแบบนี้นะ เราก็ทำแบบนี้ นะครับ จนหมดนะครับ อ่า เศษแผนที่เราได้จากตรงนี้เท่านั้น เพราะว่า เพราะฉะนั้นมันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น เนี่ย บางคนถามว่าไอ้ reset ทักษะได้จากไหน ก็ได้จากกิจกรรมพวกนี้นะครับ เออ กับเติมเงินนะ เออ เติมเงินก็มีบางครั้งมานะครับ เปลี่ยนอารยธรรมนะครับ หัวทองหนึ่งหัว ผมไม่ได้เห็นคนถามผมนะ ผมเห็นคนถามในกลุ่มนะครับ ผมก็เลยเอ้ยมาทำดีกว่า เพราะว่าตอนผมเล่นแรกๆ ผมทำไม่เป็นเหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไง ก็ทำแบบเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูนะ ค่อยเปิดของให้ดูนะอ่ะมาถึงเซิร์ฟเวอร์ผมนะครับ ก็อัปเดตนิดนึงนะ ขอเปลี่ยน ถ้าถ้าเป็นคนไทยก็เปลี่ยนรัฐบาลนะครับ แต่อันนี้ก็เปลี่ยนสภาเนาะเนี่ยจะขึ้นต้นด้วย R O X เนี่ยคนที่ขึ้นต้นด้วยอันนี้ก็คือ คนมาใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้มาใหม่หมดเลยทั้งชุดเลยไม่มีชุดเก่าเลยนะครับ ชุดเก่าก็รอย้ายเนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับ ชุดเก่าก็รอย้ายอยู่ ส่วนผมผมไม่ย้ายเนี่ยคิงเก่านะครับ ก็ส่วนผมผมยังไม่ย้ายนะ อย่างน้อยผมจะเล่นดู หนึ่ง เค ก่อนว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับ ถ้าโอเค match กับการเล่นของผม ก็คือผมเป็นคนทำงานเนาะผมจะเล่นประมาณทุ่ม สองทุ่มสามทุ่มอยู่แค่นี้นะครับ ไม่ไม่เกินสามทุ่มอะผมนอนแล้วนะฮะเพราะว่าผม อ่ามีงานในชีวิตจริงที่ต้องทำนะครับ ผมต้องเอางานในชีวิตจริงไว้ก่อนนะครับ ก็ประมาณนั้นผมจะเล่นแค่ประมาณนั้นนะครับ ระหว่างวันเนี่ยผมจะมากดกิจ ประมาณสิบนาทียี่สิบนาที ระหว่างเบรกกลางวันอะไรเงี้ยเออคนทำงานให้คุณคิดถึงคนทำงานแค่นั้นนะครับ เข้าแปดออกห้านะเออชีวิตคนทำงานนะเล่นได้แค่นั้นแหละนะฮะผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เหลืออย่างคือเลิกเล่นเกมนะครับ ไม่ใช่ลาออกจากงานมาเล่นเกมนะเลิกเล่นเกมนะครับเออไร้สาระกันไปนะ ก็อัปเดต อ่าอัปเดตเซิร์ฟเวอร์นิดนึงนะ ก็มันเริ่ม active กันแล้วนะ ก็คือ อืมคุณจะเห็นได้ว่ามีการระดมป้อมที่เยอะขึ้นนะครับ มีการเติมที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ อ่า แต่ก็ยังไม่ได้เยอะเท่ากับเซิร์ฟที่แจมๆนะเซิร์ฟแจมๆเนี่ยไอ้กล่องเนี้ยจะแตกนะครับ อย่างน้อยนะสองกล่องนะครับ แต่อันเนี้ยประมาณนะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะ อาจจะถ้า active หน่อยก็วันหนึ่งกล่องหนึ่งนะครับ หรือ สองวันกล่องหนึ่งนะเออแต่ถ้าเป็นสภารุ่นก่อนนะ หรือรัฐบาลชุดก่อนนะ กล่องเนี้ยนานมากนะครับกว่าจะแตกนะครับ ระดมนี่ต้องจุดธูปอะครับเออระดมอย่างเงี้ยต้องจุดธูปว่าจะมีคนเข้าไหม อันนี้ผมเข้าอ่ะไม่ใช่ผมหรอก เออสงสัยผมไม่นี่ไปแล้วนะครับ คือถ้าเป็นรัฐบาลรัฐบาลชุดก่อนนะผมเปิดระดมใช่ไหมผมผมต้องจุดธูปอะว่าจะมีคนเข้าให้ไหมนะครับ เออ แต่อันเนี้ยเหมือนถ้าเป็นช่วงเวลาที่เขาเล่นนะ ก็คือแย่งกันเข้านะครับ อืม แย่งเข้าอย่างเงี้ย เออ ผมก็จะแย่งเข้าละ นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ เค ดี นี้ก็เริ่ม active กันขึ้นมาแล้วหลังจากเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนเจ้าของพูดง่ายๆว่าเขาซื้อเขาซื้อเซิร์ฟไปนะครับ ก็เปลี่ยนเจ้าของก็ยกพวกมา น่าจะหารกันนะ ดูทรงอ่ะแบบ หารตังกันนะครับ แล้วก็เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มายึดครองนะครับ ถามว่ามายึดครองอะไรก็เป็นเจ้าของ เค ดี ก็กำหนดกฎกำหนดอะไรได้นะครับกำหนด rune ต่างๆ จะ บางคนเขาก็ว่าจะมา ฟาร์มหัวทองนะ ฟาร์มหัวทองคืออะไรนะ มาฟาร์ม เอ็ม จี อี ก็คือล็อก อย่างเช่นนะครับ เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเขาก็จะ เป็นพวกเขาหมดเลย อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ เห็นนะ ROX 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 นะครับ แต่ก็ยังดีนะครับว่ามีคนเก่าอย่างเงี้ยเขาก็ยังได้นะครับ อืม ยังได้อยู่นะครับ คนเก่านะครับ ผมไม่รู้ว่ายังไงหรอก เพราะว่าผมไม่ได้ขอนะ เออ ก็เลยประมาณนี้นะครับ อืมสำหรับ การอัปเดตเซิร์ฟก็ประมาณนี้นะครับ อ่า มันก็วิ่งมาถึงนะเนี่ย เห็นไหมสอดแนมนะครับ อ่า ก็ขุดอยู่นะครับ อันนี้เนี่ยเลเวลขุมทรัพย์เนี่ย ถ้าได้สูงมากคือดีนะ มันจะเป็นสีทองเนาะ ก็ เหมือนเลเวลตำนานนะประมาณนั้นนะฮะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ เนี่ยก็ได้เป็นสีทองนะ เออ เหมือนเลเวลตำนานมานะ ซึ่งมันอาจจะมีสีอื่นนะครับ เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนเนี่ย อ่า อันนี้นะขุมทรัพย์ราชวงศ์ฉินนะครับ เปิดเพื่อรับไอเทมหายาก สุ่มนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อันแรกครับ ได้กุญแจทองสองดอกนะ คุ้มไหมนะครับ ก็ถ้าใส่ฟรีก็ต้องทำนะ เออ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีนะครับ เผื่อมันจะได้แบบยากๆอะไรเงี้ย อ่า เปิดอีก เพราะว่าอันนี้มันได้สองครั้งนะครับ เห็นไหมว่ามันศูนย์ ศูนย์ใบแล้ว ผมต้องเปิดใหม่ อันนี้อยู่ทางขวานะ เดี๋ยวเราไปล่ากันนะครับ อยู่ทางขวาเนาะ อ่า อยู่ทางขวาผมก็จะกดข้างบนนี้นะครับ ไปที่ทางขวา มุมขวาก่อนเลย เดี๋ยวขอขยายดูก่อนนะครับ ว่ามันอยู่ตรงแถบแถบไหน อยู่แถบแถบกลางนะครับ อ่า อยู่แถบแถบกลาง เดี๋ยวเลื่อนเลื่อนไปนะครับ อยู่แถวนี้นะครับ อีกหลักหนึ่งคุณจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ตรงนี้คือแท่นนะครับ แท่นก็คือนี้นะครับ เนี่ยแท่นนะครับ อ่า แท่นนะครับ ทีนี้ หินสองอันนี้ก็คือหินสองอันนี้นะครับ ไอ้โค้งๆหินโค้งๆนี้นะครับ ดูที่เมาส์ผมนะ ก็คือหินโค้งๆนี้ เพราะฉะนั้น อ่า ไอ้ภูเขาใหญ่ๆก็คือตรงนี้นะครับ มันน่าจะอยู่ตรงนี้ น่า สูงมากเหมือนเดิมนะครับ ก็กดไปเหมือนเดิม โอเคว่ามันพอดีมันได้อีกกล่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับ ว่ามันจะได้ อะไรดีมากกว่ากุญแจทองมาแต่ของรางวัลมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่ามันมันให้อะไรนะ ก็แค่นี้นะฮะ อ่า โอเค ก็กุญแจทองเหมือนเดิมนะฮะสองดอกเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ โอเคเนาะสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มา เล่นให้คุณดูนะครับ ของมันก็เรียกว่าไม่ได้ดีอะไรมากนะครับ แต่เนี่ยของมันจะได้ตามนี้นะครับ แต่สายฟรีก็ก็ทำทำไปนะครับ อืมสายสายฟรี <laughs> ยังไงก็ต้องทำนะครับ ส่วนอันนี้นะครับมันผมมองว่ายังไง อันนี้ดี อันนี้ดีแน่นอนนะครับ อันนี้ดีนะครับ ของหายากนะครับ ก็คืออันนี้ควรจะทำให้เต็มแหละ เออทำทุกกิจมันก็กิจมันไม่ได้ยากนะครับ เออเป็นกิจทั่วไปเลยนะครับอันนี้ครับ เออ อีกเรื่องนึง นะครับ เนี่ยพี่หลิวมันก็มานะครับ อย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้วเนาะว่า ไอตัวใหม่อ่ะส่วนใหญ่อ่ะมันจะวนครบสี่รอบเลย อันนี้เป็นสายปกครองเห็นไหม แต่ตกถ้าเป็นคุณเป็นตัวใหม่อ่ะมันจะมาสี่ประมาณ อ่า มันมาสี่รอบนะครับ เออ จนครบรอบนะ นะครับ จากนั้นน่ะมันจะมา วนสี่ก็คือถ้าเป็นปกครองมันก็จะไม่มีพี่หลิวแล้วในคราวหน้านะครับ มันจะเป็น มันจะเป็นเฉพาะสายปกครองแทนนะครับ พี่หลิวก็จะไปอยู่ในวงล้อราบอย่างเดียวนะ ประมาณนั้นนะครับสำหรับ วันนี้แค่นี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งทิ้งไว้เนาะทำถ้าผมทำคลิปได้ผมจะทำนะครับ หรือผมตอบ ผมก็จะตอบเลย อ่า เติมอีกหน่อยแล้วกันนะ ไหนๆคลิปมันค่อนข้างจะสั้นนะคลิปนี้ผมขอเติมนิดนึงนะสำหรับไพรัสเนาะมีคนบอกว่าให้รีวิวไพรัส อืม ถ้าใครรู้สไตล์ผมนะ ผม เวลาถ้าคุณดูคลิปแนะนำแม่ทัพผมอะ ผมเคยบอกแล้วเนาะว่าผมบอกแนะนำอะก็คือผมมั่นใจว่ามันดีนะครับ ส่วนตัวที่ผมไม่แนะนำเนี่ย พวกนี้พวกนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันดีไม่ดีนะครับ ประเด็นคือมันอาจจะดีสมัยก่อนแต่สมัยนี้มันอาจจะไม่ดี มันไม่ได้เป็น meta ไม่ได้สนใจนะครับ อย่างตัวนี้ผมมันมาตั้งแต่ เค หนึ่ง แล้วถูกไหมครับ อ่า มันมาในกุญแจทองด้วยนะครับ มาตั้งแต่ เค หนึ่ง แล้ว อ่าน skill นะครับ ลองอ่านเองนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะเก่งกว่ามาแตว แต่ถ้าคุณไม่ใช่วาน มาแตวผมไม่เคยให้ปั้นถูกไหม มาแตวผมไม่เคยให้ปั้นนะครับ ผมให้ดองหัวทองมาทำเนฟโจน ถ้าใครตามช่องผมมานะครับ ณ ตอนนี้นะ ณ ตอนนี้นะครับ หรืออาจจะเปลี่ยนแล้วเป็น อ่ากอโกเนาะแม่ทัพลาบตัวใหม่กับพี่หลิว อ่า อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมยังไม่เห็น อ่า ขอเรียกอะไรผล test นะครับ เพราะฉะนั้นผมยังให้เนฟโจนยืนหนึ่ง เพราะว่าผมใช้แล้วมัน มันสุดจริงนะครับ มัน มันสุดจริงนะครับ เออ ผมเล่นล่ามาก่อนนะ ต้องบอกก่อน แล้วผมเพิ่งมาทำเนฟโจนนะ แล้วมั้ง เออ ผมเปลี่ยนเลยนะครับ ผมชอบ จัดเลยนะครับ ผมเลยเชียร์นะครับ แล้วมันเล่นมันสุดจริงนะครับ อย่างคุณ คุณบอกว่าตัวนี้นะครับ ให้รีวิวตัวนี้ ไม่ ผมจะรีวิวไปทำไมนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นตัวที่แนะนำให้ปั้นนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าถ้าคุณเป็นวานคุณก็ปั้นปั้นไปเลย เพราะว่าวานคุณจะปั้นกี่ตัวอะไรก็ได้นะครับ เป็นวานอ่ะ คือเงินคุณแบบเยอะอ่ะ คุณเป็นสุลต่านอ่ะ คุณจะปั้นตัวไหนก็ก็เรื่องของคุณถูกไหมครับ คุณไม่ต้องสนใจรีวิวด้วยซ้ำนะครับ เออ ผมยังเห็นวานบางคนปั้นแบบตัวที่ไม่ได้ใช้อ่ะ ปั้นทำไมก็ไม่รู้นะครับ แต่เราไม่ใช่วานไง เราไม่เข้าใจความรู้สึกของคนเป็นวานนะครับ เราเป็นกระจอก อ่า ถ้า ถ้าผมพาดพิงใครก็ขออภัยนะ แต่ผมมองจากตัวผมว่า เออ เป็นไอกระจอกเงี้ย ซึ่งมันเลือกปั้นได้ทีละตัวนะครับ สามเดือนกว่าๆถึงสี่เดือนผมเคยทำให้ดูแล้วเนาะ เออ ถึงจะได้หนึ่งตัวนะครับสำหรับแม่ทัพ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะปั้นเพื่อนะครับ ปั้นเพื่ออะไรนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ มันเสียเวลานะครับ ไม่ต้องไปสนใจว่า ไพรัสมันดีไม่ดีนะครับ สุดท้ายมันไม่ได้ใช้นะครับ ใน เอส โอ ซี มันไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ถ้าล่วงเกินใครขออภัยด้วยนะครับ หวังว่าจะช่วยกดซับกดติดตามให้กันนะครับ ผมก็แนะนำด้วยความเป็นห่วงนะ เพราะว่าผ่านมาก่อนนะครับ เออ ด้วยความเป็นห่วงเลยนะครับ สำหรับคนที่จะแบบไปปั้นตัวแปลกๆนะครับ อืม ไปปั้นตัวแปลกๆ เออ ว่าจะจบแล้ว เห็นลิปโป้ เพิ่งเห็นคำถามว่าลิปโป้หายังไงครับ มีคนถามมา สองสาม คนแล้วนะ สำหรับลิปโป้นะ ตัวละครนะครับ เวลาคุณอยากรู้ว่า คุณอยากรู้ว่ามันได้มายังไงนะ ให้คุณกดที่เครื่องหมายนี้นะครับ แล้วก็กดดูนะ เนี่ยคือมันได้มาจากอีเวนต์นี้นะครับ อ่า อีเวนต์นี้ในเวลาจำกัด นะครับ แล้วคุณก็เอาชื่ออีเวนต์นี้นะครับ ไป search ใน Google ดูนะครับ อ่า โอเค แล้วอีเวนต์นี้ มันจะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไอเนี่ยมันมาปีแบบแรกๆอ่ะ ที่เกมมันเปิด น่าจะปี สองพันยี่สิบ หรืออะไรอ่ะ เออ ซึ่งถ้าคุณมาเล่นตอนเนี้ย คุณไม่มีทางได้ตัวมัน โอเคนะ เออ คุณไม่มีทางได้ตัวมัน แล้วเข้าใจว่า ดิโป้อ่ะ มันได้จากการเติมตังค์นะครับ ได้จากการเติมตังค์ เออ ประมาณนั้นนะครับ ผมไม่มั่นใจหรอก แต่ว่า อย่าไปสนใจเลย เพราะว่ามันไม่ได้ปั้นอยู่แล้วนะครับ เอามาทำไม ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ตัวที่เราไม่ได้ใช้เนี่ย จะ จะเอามาทำไม นะครับ เนี่ย เอามาเป็นอย่างเงี้ยนะ เอามาเป็นอย่างเงี้ย แล้วมัน มันดีตรงไหนอ่ะ มันอย่างเงี้ยนะ ปั้นก็ไม่ได้ปั้นนะครับ มีตัวแต่ไม่ได้ปั้นนะ มันก็เท่านั้นนะครับ ผม ผมไม่ ไม่เห็นว่ามันจำเป็นต้องมีเลยนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวบ่นเยอะนะครับ น่าเบื่อนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ แค่นี้แล้วกันนะ ผมจะตัดคลิปแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวอัพไวให้ไวที่สุดนะ พยายามจะอัพไวที่สุด วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ เดี๋ยวพยายามจะอัพวันนี้แหละนะฮะ โอเคนะครับ หวังว่าจะ กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับ จะได้มีคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ มีแนะนำติชมก็คอมเมนต์ใต้ล่างนะ แต่ขอสุภาพนิดนึงนะครับ ขอสุภาพนิดนึงนะ โอเค สวัสดีครับ